ครับในการออกตรวจติดตามกำนันผลงานกับผลการปฏิบัติงานของกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำปี 2558 ของจังหวัดพะเยานะครับ ซึ่งผมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบหมายให้เป็นหัวหน้าคณะในการออกตรวจติดตาม ผลการปฏิบัติงานของกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปี 2558 เพื่อเข้ารับรางวัลจากกระทรวงมหาดไทยในวันที่ 10 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ คณะของ ขอกราบเรียนว่าในเรื่องของกำนันผู้ใหญ่บ้านนั้นเป็นสถาบันทางการปกครองที่มีมานานแล้วนะครับ100 กว่าปีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ที่ก่อให้เกิดสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้านขึ้นทั่วประเทศ กำนันผู้ใหญ่บ้านนั้นเราถือว่าทำหน้าที่อยู่2หน้าที่ก็คือ 1 เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับการเลือกได้รับความไว้วางใจให้เลือกมาปฏิบัติหน้าที่ในการดูแล ความทุกข์ความสุขของพ่อแม่พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านตำบลต่างๆ หน้าที่ประการหนึ่งก็คือนั้นเป็นหน้าที่ของตัวแทนของทางราชการ ที่จะนำนโยบายระเบียบกฎหมายต่างๆมาปฏิบัติ นำมานโยบายมาปฏิบัติต่อพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านตำบลต่างๆ ซึ่งเป็นถือว่าเป็นภารกิจสำคัญที่ ได้รับมอบหมายจากทางราชการหรือทางรัฐบาล และในขณะเดียวกัน ได้เป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านตำบลต่างๆ กำนันกับผู้ใหญ่บ้านนั้น เป็นผู้ที่ปฏิบัติงานทุ่มเทให้กับ ทางราชการด้วยทางราษฎรด้วย คือทำงานตลอด 24 ชั่วโมง ตลอดเดือน 31 วัน หรือ 365 ปี 365 วันใน 1 ปี ในขณะเดียวกันกำนันผู้ใหญ่บ้านนั้นทำงาน เป็นผู้แทนทำงานของทุกกระทรวงทบวงกรมที่อยู่ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นจะเป็นผู้ที่ทุ่มเทในการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนและสังคมหมู่บ้านชุมชนต่างๆโดยมาตลอด การพิจารณาให้รางวัลนั้นก็เป็นเพียงเพื่อที่จะเป็นการเผยแพร่ผลการปฏิบัติงานของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่มีทั่วประเทศ หลายหมื่นตำบลหลายหมื่นหมู่บ้านนะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนหรือส่วนราชการต่างๆได้ทราบถึงบทบาทหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ในปีนี้จังหวัดพะเยาของเราก็ได้ออกติดตาม ประเมินผลการปฏิบัติงานของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทั่วทั้ง 9 อำเภอนะครับในปีนี้กำนันมีผู้ส่งเข้าประกวด4ตำบลใน 4 อำเภอ ส่วนผู้ใหญ่บ้านนั้นมีทั้งหมด8ท่าน8หมู่บ้าน8อำเภอนะครับก็ผลการไปติดตามนั้นคณะกรรมการของเรานั้นเราได้ <coughs> พูดคุยกันก่อนที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่ว่าคณะกรรมการทุกท่านใน7ท่านนั้น ถ้าท่านไปบ้านหมู่บ้านแรกหรือตำบลแรกท่านจะต้องดำเนินการไปตรวจติดตามทุกหมู่บ้านให้ครบนะครับไม่มีการเปลี่ยนตัวเพื่อเป็นความเป็นธรรมในการพิจารณาผลงานของกำนันผู้ใหญ่บ้านเราไปดูทั้ง ผลงานที่เชิงประจักษ์และทางด้านเอกสารด้วยนะครับผลงานที่สามารถพิสูจน์ได้นะครับก็ปีนี้ต้องขอชื่นชมนะครับขอชื่นชมท่านกำนันทุกตำบลที่ส่งเข้าประกวดท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านที่ส่งเข้าประกวดผลงานของแต่ละท่านนั้น ถือว่าเป็นระดับหนึ่งของอำเภอแต่ละอำเภอที่ส่งเข้ามานะครับเราก็มีการคัดเลือกหาจุดเด่นหาความสมบูรณ์ของผลงานกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านทุกตำบลที่เข้าประกวดนะครับซึ่ง ผลคะแนนออกมาก็ค่อนข้างจะสูสีกันมากนะครับซึ่งคณะกรรมการก็ได้พิจารณาด้วยความเป็นธรรมนะครับด้วยความเป็นธรรมจากสภาพที่พวกเราได้ไปเห็นมานะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เป็นผลงานของกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ เรานั้นคณะกรรมการเรานั้นคาดไม่ถึงว่าท่านจะทำได้ดีขนาดนี้นะครับบางท่านนั้นทุ่มเทให้กับการทำงาน เป็นอย่างดียิ่งนะครับซึ่งผมและคณะกรรมการก็ต้องขอชมเชยและขอขอบคุณคณะกรรมการหมู่บ้านบ้าง กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ได้ดำเนินงานในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งหน้าที่ของท่านได้อย่างสมบูรณ์แบบในการออกตรวจติดตามครั้งนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ คณะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะกรรมการทั้ง7ท่านนะครับที่ท่านได้เสียสละเวลา ในหน้าที่งานปกติของท่านนะครับเพราะเราได้คุยกันว่าถ้าท่านไปตรวจอำเภอแรกหรือหมู่บ้านแรกท่านจะต้องไปให้ครบทั้งผู้เข้าประกวดทั้งหมดนะครับซึ่งทุกท่านก็ได้ทุ่มเทแล้วก็ได้เก็บข้อมูลได้ช่วยในการซักถามให้คำแนะนำ ทั้งกำนันและก็ผู้ใหญ่บ้านที่เราไปประกวดประเมินผลทุกอย่างนะครับและที่สำคัญยิ่งก็ต้องขอขอบคุณ พี่น้องประชาชนทุกหมู่บ้านทุกตำบลนะครับที่มาให้การต้อนรับมาให้ข้อมูลและมาให้กำลังใจกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผมคิดว่าเราอยากจะเห็นบรรยากาศ ของการไปตรวจเยี่ยมที่ ให้ความเป็นธรรมกับทุกท่านนะครับที่เข้าแข่งขันนะครับในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องในครั้งนี้ครับผม